เหมือนที่นุ่นเคยบอกว่าแต่งงานก็เหมือนกับออกมาจัดงานแต่งกลับไปก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
ตอนนั้นสัมภาษณ์คิดว่าเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเอาขึ้นมาจริงๆก็เปลี่ยน คือความเป็นเพื่อนยังมีอยู่ค่ะ
อืม
แต่ความเป็นสามีภรรยา มันก็รู้สึกว่ามันมากขึ้น มันมีการพัฒนาจากแค่แฟน จากคนที่คิดว่าเอ้ยแต่งงานแล้วมันก็คือแค่แต่งงานอะ
อืม
แต่มันมีคำว่าเฮ้ยเราอยากมีครอบครัวเพิ่มขึ้นหลุยรับผิดชอบมากขึ้นเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวชัดเจนขึ้นจากเหมือนแบบต่างคนต่างหาเงิน
อา อืม อืม
มันมีความรับผิดชอบ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเหมือนกดดันเราด้วยส่วนหนึ่ง
อา
มันต้องโตขึ้นสิ มันไม่ใช่อยู่ที่เดิม มันต้องพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถึงวันหนึ่งจะไม่มีลูกแต่ว่านุ่นก็เชื่อว่าเราก็ต้องดิ้นรนเพื่อให้เราแบบอยู่รอดอะ
อา
ไปได้เรื่อยๆ
จุดนั้นเนี่ยใครเป็นคนชวนว่ามีลูกกันเถอะ
จริง ๆ ทั้งคู่อยากมี แต่น่าจะเป็นที่นุ่นหนักกว่าเพราะตอนนั้นจริงๆจริงๆนุ่นเริ่มอยากมีลูกจริงๆตอน35
ทำไมอะ
36
ช้าไปไหม
ก็ถือว่าช้า แต่ตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเราสองคนมันก็เริ่มที่จะเหมือนกับเหมือนตอนนั้นก็คืออยากเป็นแฟนแค่แฟนนะคะ
อา อืม
เราแต่ว่านุ่นรู้สึกว่ามันใช่ แต่ไอ้คำว่าใช่จะไปบอกเขาเธอมีลูกก่อนเลยได้ไหมอะมันไม่ได้ไงหลุยส์สกอตนะ
<laughs> มันต้องแต่งงานก่อนนะเออ
มันแบบเขาเป็นหลุยส์สกอตแล้วอยู่เฉยทำท้องเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้
ไม่
เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราเจอคนที่ใช่แล้วอะเราก็มีความรู้สึกว่าท้องไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบสมัยเนี้ยเงินแต่งงานมันหายากจริง
อืม เออ
ๆ คือหนูอะเป็นคนไม่ได้คิดเรื่องการจัดงานแต่ง
เออ
เพราะที่อยากแต่งงานนะแต่ไม่คิดถึงการจัดงานแต่งเพราะหนูมีความรู้สึกว่ามันเปลืองตังค์
อา อาถูก
มันใช้เงินเยอะ
อา
ไหนจะต้องบอกญาติบอกใครบอกแบบโหมันเยอะแยะมันวุ่นวาย
เราต้องบอกเองด้วยนะ
ใช่แล้วถ้าไม่เชิญคนนี้เขาไม่เชิญอะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยแล้วนุ่นโตมาจากครอบครัวต่างจังหวัดแล้วเป็นข้าราชการอะ
เออ งอน เออเหมือนกัน อา
อะไรต่างๆก็หน้าพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยพี่เข้าใจไหมแล้วเราผ่านจุดนั้นเรามีความรู้สึกว่าทำไมต้องทำอะไรให้มันวุ่นวายจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs>
แต่สุดท้ายการแต่งงานก็มีความสำคัญ
อืม
พอแต่งแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่ามันต้องแต่ง
อา
มันต้องมีการผ่านจุดโมเมนต์นั้น
อืม
งานแต่งนู่นอ่ะมันเรียบง่ายมากจริงพี่งานเช้าคือจัดในวัด
อืม อือๆ อานึกออก
แล้วก็มีแค่ครอบครัวกับเพื่อนสนิทแค่บางคนจริง
เล็กๆย่อมๆอา
ๆ เพราะฉะนั้นคือเราเลยไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยเป็นงานแต่งที่เราแบบจดจำมันอะเพราะมันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วแบบ
อา
มันสนุกดีอะ
อาๆๆ
เลยมีความรู้สึกว่าที่บอกว่าอย่าแต่งอะแต่งแต่เอาพอดีเพราะมันมีความสำคัญมากๆเหมือนกันกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา